ดาวในดวงใจวันนี้พบกับดาวในดวงใจที่ใครหลายๆคนคิดถึงผู้กำกับระดับตำนานเปี๊ยก โปสเตอร์ เข้ามาสู่วงการภาพยนตร์โดยการเป็นผู้กำกับกับผู้สร้างเนี่ยฮะพี่เปี๊ยกเริ่มยังไงฮะ
เฮ้ยเราไม่ชอบ วิธีการทำหนังแบบหนังไทยเราชอบดูหนังฝรั่ง เราไม่ชอบอย่างนี้เราไม่เอาวิทยาการในประเภทนี้เราไม่ถนัดบอกด้วยเหตุด้วยผลว่า
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าหนังเราทำนะเจ้าของหนังเป็นคนขายรูป
อื
<laughs> ขายรูปคนกำกับเป็นช่างเขียน
ม อืม
มิตรก็ไม่ได้เล่นให้เพชรลาก็ไม่ยอมเล่นให้อยู่แล้ว
ใช่
หนังถ้าไม่มีสองคนก็ตายไงแก่
<laughs> ก็แต่แก่ในยุคนั้น พร้อมเปิดเผยเรื่องราวชีวิตในปัจจุบันที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข แล้วทำไมพี่เปี๊ยกถึงย้ายจากกรุงเทพมาอยู่ที่ปากช่องเนี่ยล่ะคะ
ก็คือว่า เราเนี่ยนะ อายุ50แล้วตอนนั้น
ค่ะ ตอนนั้น50
แล้วจะต้องมาเจอกับความเครียด
ค่ะ
อีกอย่างทางร่างกายบางที3 วันได้นอนไม่กี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยแต่ทั้งได้ที่ตรงนี้ก็ได้อากาศ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เพราะโอโซนเป็นอันดับ7ของโลกนะ
อืม ค่ะค่ะ
นี่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สดชื่นอยู่ทุกวันเนี่ยนะเพราะว่าอากาศเนี่ยเพราะอากาศดี
ใช่ดูกระปรี้กระเปร่า มาร่วมย้อนเวลาไปกับนักสร้างหนังระดับครูคนนี้ได้ในรายการดาวในดวงใจทางช่องเพลินทีวีที่หมายเลข 10
เพลินทีวี ทุกนาทีมีความสุขที่หมายเลข 10